สวัสดีครับผมเฮียติ๊กทีเด็ดติดสนามกลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้จะมีคู่ไหนบ้างติดตามรับชมกันได้เลยครับก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดทีเด็ดติดสนามในทุกๆวันนะครับ เมื่อวานก็เป็นไปตามที่วิเคราะห์ไว้เลยนะครับเปรสตันจัดให้เลยครับรับซับกันไปครับเมื่อคืนวันนี้จะมีคู่ไหนบ้างรับชมกันให้จบคลิปนะครับ ตอนนี้เฮียมีกลุ่ม วี พี เป็นกลุ่มนักลงทุนใครที่อยากศึกษาแนวทางหรือต้องการคนวิเคราะห์ต่างๆเกี่ยวกับการลงทุนนะครับ พาเล่นบอลสดวิเคราะห์ฟุตบอลบอลเต็งบอลสเต็ปหรือรับทีเด็ด วี พี ได้ก่อนใครนะครับ หากสนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ทีเด็ดติดสนามตัวเดียวคัดเน้นวันนี้นะครับศึกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษ แบล็คเบิร์นโรเวอร์พบกับมิลวอลนะครับ ทั้งสองทีมนั้นชื่อชั้นก็ไม่ได้ต่างกันมากครับ มาดูในส่วนของสถิติของทั้งคู่นะครับเจ้าบ้านฟอร์มเกมเหย้าห้านัดหลังสุดไม่ได้หวือหวาอะไรครับชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สองครับกินราคาไปแค่สองนัดครับ ส่วนทีมเยือนห้านัดหลังสุดเก็บชัยมาได้สองนัดเสมอไปสามนัดครับและเป็นการกินราคาได้ถึงสามนัดเจ้าไปสองนัดครับเกมรับของทีมเยือนนั้นดูดีมากครับห้านัดหลังสุดเสียไปเพียงหนึ่งประตูเองครับ กระแสบอลคู่นี้อยู่ที่เจ้าบ้านหกสิบสามต่อทีมเยือน สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เรทเปิดมาเจ้าบ้านต่อครึ่งลูกครับราคาน้ำแดงอีกด้วยนะครับเหมือนดูว่าทุกอย่างจะเป็นใจเกินไปครับคิดว่าวันนี้แบล็คเบิร์นโรเวอร์ไม่น่าจะชนะได้ครับเปิดเรทวัดแพ้ชนะมาแบบนี้คิดว่าลุ้นบอลรองจะดีกว่านะครับ โอกาสชนะราคาได้มากกว่าสองทางครับ ขอวางไปที่มิลวอลครึ่งลูกครับ หากใครสนใจบอลสดหรือรับทีเด็ด วี พี ได้ก่อนใครติดต่อเข้าร่วมกลุ่ม วี พี ติดสนามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดทีเด็ดติดสนามในทุกๆวันนะครับ แล้วพบกันใหม่ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ